เช้านี้เกิดเรื่องสลดขึ้นที่ชุมพรคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้แต่เช้าเลย
ค่ะ
พบศพผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปี นอนหงายลักษณะเนี่ย เหมือนเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่มีร่องรอยบาดเจ็บอะไรเลย แต่พอไปดูเนี่ย มีขวดน้ำอัดลมเปิดอยู่เนี่ยห้าขวดอยู่ในบริเวณจุดที่เขาเสียชีวิต และพอไปดูร้านค้าซึ่งซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับจุดที่พบศพ แม่ค้าบอกว่า ผู้ชายคนนี้น่าจะเข้ามากินน้ำอัดลมที่ร้านเนี่ย เป็นสิบขวดครับ
อืม
แล้วก็กินไข่เยี่ยวม้าไปอีกเก้าฟอง กินทั้งเปลือกเลย บางส่วนตกอยู่ที่พื้นด้วยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหิวจัดหรืออย่างไร
มันลื้อมากินตรงนี้
อ๋อน้ำขวดอยู่ตรงตรงนู้นเหรอ
ใช่นั่นน่ะมันมันพี่จะปิดผ้าไว้ใช่ป่ะแล้วมันก็เอาผ้าน่ะเปิดขึ้นแล้วก็ พี่ได้ยินแหละได้ยินชัดเลยพี่นอนฟังอยู่ก้องแกงก้องแกงแต่ไม่รู้ว่าไอ้นี่กินหรือเปล่านะ แต่เห็นตำรวจบอกว่ามันเอาขวดเอ็กไปขวดนึงก็นั่นขวดพี่นี่ไงนี่ไงมันกินไว้เนี่ยแค่จะเอาไปแล้วไข่ก็เหลืออยู่ลูกนึงเนี่ย
แล้วเคยเห็นหน้าไหมครับ
ไม่เคยพี่ไม่รู้จักไม่เคยเห็นแค่เนี้ยน้ำขวดพี่สิบขวดแต่มันกินเนี่ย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  ไข่เยี่ยวม้าสิบลูก พี่เพิ่งซื้อมา
คือก็เป็นมุมของแม่ค้าที่กล่าวอ้างนะครับว่าน่าจะเป็นผู้ชายคนนี้หรือไม่ถึงขนาดกินทั้งเปลือกเลยแล้วก็แกะเปลือกไว้ส่วนหนึ่งด้วย
ค่ะ
คือ แต่ในมุมหนึ่งเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบว่าเอ๊ะเขามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
อืม หรือว่าแค่หิวหรือยังไง
ใช่คือตำรวจเนี่ยเบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะหิวจัดแล้วก็เข้าไปรื้อข้าวรื้อของแล้วพอกินแล้วเกิดอาการจุกพอนั่งพักแล้วช็อกเสียชีวิตแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอผลที่ชัดเจนก่อนนะครับ
อืม